บรรยากาศงานนมัสการหลวงปู่ต้อน พระครูพิพัฒน์ศิลคุณหลายหลายคนนะครับท่านอาจารย์วาสนาบอกว่ามาแล้วยังไม่มีที่จอดรถนะครับยังไม่มีที่จอดรถ
ด้านซ้ายมือนี่ยังเหลือที่จอดอยู่นะครับ
ครับ
ให้นะว่าที่จอดก็ได้จอดได้อยู่ครับ
ครับ
ลดลงทางฝั่งตะวันตกนี่ประปาเก่านี่ก็จอดได้
ครับ
นะครับยังจอดได้อยู่เยอะนะครับ ด้านหลังโรงเรียนก็จอดได้อยู่เยอะนะครับ
ครับโอ้ท่านท่านผู้จัดการครับท่านผู้จัดการพิทักษ์สุดสุขครับผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
โอ้
อำเภอเกษตรสมบูรณ์พร้อมคุณนายท่านนะครับขอบพระคุณครับ
เราคิดว่ารถ
ขอบพระคุณนะ
เราคิดว่ารถไฟฟ้าเขา
ครับผมผู้ท่านผู้จัดการวันนี้ ท่านเป็นสิงห์นักปั่นด้วยนะครับ
โอเคเลยครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ ท่านยังหนุ่มรูปหล่อนะครับ ท่านยังแข็งแกร่งอยู่เลยนะครับปั่นผมแมนครับท่านมาตรงเหลี่ยมมาเลยครับ
ท้าแป้ง
โอ้คนถาจะซื้อ
นี่
เพิ่นไปอาจจะเป็นคนอื่นกันเลยว่า
อ๋อ
ทีมงานของคำผุนนี่ก็จะเป็น ยางลงมานะผู้จัด
เอาหันมาเป็นคำผุนแล้วท้าแป้ง
แมนอยู่แต่ว่าคนพ่ท่านนี่แต่งตัว
นี่
เอาแต่งแต่หนาก่อน เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ โอ้ภาพสวยๆเดี๋ยวผมจะขยับบอกให้นะครับปฏิวัติถ้ารูปเห็นแต่ขาเจ้าปฏิวัติละ
โยงไทยหลาไทยน้ำกันหลา
ครับก่อนที่พี่น้องจะ จะมีเวลาอีกนะครับมีเวลาประมาณ สิบนาทีสิบนาทีประมาณนี้นะครับประมาณ เจ็ดนาทีนะครับพี่น้องมากราบไหว้ก่อนนะครับ มา ช่วงที่
ตอนนี้ครับทีมงานคณะกรรมการครับพร้อมแล้วที่จะขึ้นบนเวทีของลูกหลานครับผมด้วยไหมครับ
คณะ
เสียงปรบมือสดๆครับพี่น้องครับ
เอา ตีลังกาจกกันเลยครับ เออ ให้มาเป็นโก้นี่ บ่ฉีดที่ครับเนี่ย บ่ฉีดที่ตีลังกาจกก็ได้ขวบจกก็ได้ เออมามาครับ